มาแก้ตัวอีกหนึ่งครั้งครับ <laughs> มาแก้ตัวอีกทีหนึ่งคือตอนแรกมาเล่นน้ำตอนนี้บ่กล้าลงหรอกมันหนาว <laughs> นี่ใส่ยังใส่เสื้ออยู่นี่สามตัว <laughs> อากาศเย็นประมาณสิบ สิบห้าองศาเด็ดมีแต่เกลือครับบริเวณนี้ Dead Sea ทะเลแห่งความตายเป็นแห่งนะครับทะเลเกลือก้อน
ครับ ยกขึ้นมายังครับ
กินได้เลยนี่
ยกขึ้นมายังเงินเดือนบ่ออกก็ต้องกัดก้อนเกลือกินนะครับ
นี่กินกับก้อนเกลือ
นี่นะครับ
งามครับโอ้ยงามครับสวยงามมากเลยแถวนี้บริเวณนี้
ครับ
มีแต่เกลือ
ครับ
ลองเดียวมาก่อน <laughs> พื้นที่เป็นเกลือเนาะทั้งๆกับเป็นเกลือที่น้ำมันขึ้นฮอดพุ่น
ครับ ครับ ผู้ใดนะครับ เสื้อแดงทั้งคุณ
คนลูกพี่ใหญ่เนี่ยลูกพี่ใหญ่
น้องพี่ใหญ่นะครับคนมาใหม่
เออมาใหม่จ่ายเงิน
เป็นไหนครับ
แซ่บ
อืม
เวลาสิมาย่างหยังนี่บ่ต้องเอาเกลือมาแถวนี้ย่างเลยรวยมาเที่ยวหลายคนวันหยุดในวันหยุดมันเพราะว่ามาเที่ยวสุดยอดบ่อยากว่างเลยนะอยากคือเอาเมื่อบ้านลองเอาเมื่อบ้านมึงซะก่อนเนาะ <laughs> งามดีนะ
ถ่ายวิดีโอเลย
ถ่ายวิดีโอแล้วผมถ่ายวิดีโอ
โอ้โหแม่งแบบ
นะครับ
ก็อย่างนี้เลยอ่ะ
ดังเปี้ยงๆเลย
เอากลับไหมพี่
เอาเนาะ เอาเครื่องเอาก้อนหนึ่งกลับเนาะ
คือจังเฮ็ดไว้เนาะคือจังเฮ็ดเอาไว้เนาะ
ครับ
ย้อนย้อนเบิ่งมันสิแตกบ่
อ่าลองไปครับ
โอ้แตก
อืมแต่คือกัน
<laughs> เดี๋ยว
ถ้ามีโคกนี่สวยเลยนะเฮ็ดเกลือ
เอาถ่ายรูปให้พี่หน่อยนะ
โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวกลับไปบ้านไปเอาเอาไปตอนหนึ่ง
ครับ
เอาไปตอนนึง
โอเคครับ โอเค โอเค เดี๋ยวจะไปต่อไปครับสถานีถัดไป
โอเค อ่าไปต่อไปเรื่อย